พาไปเที่ยวตลาดซาโม่นในวัง
2 2 4 2 3 6 2 4 8อย่างงงนะ อย่าสับสนนะ 3ตอบว่า 5 ครับผมถูกต้องนะครับ ขอบคุณครับ ก็เป็นว่าทุกท่านครับ
ก็กำลังหาอยู่เนี่ย
ปอยช่องสามใช่
ไม่ได้ถามเลยว่าเรา
มีตลาดอีกใช่ไหมคะ ถัดขึ้นไปเป็นตลาดอะไรคะ ตลาดซาโมนนะคะ ตลาดซาโมน
จุดเช็คอินในวังแห่งใหม่ก็คือเรือสุวรรณหงส์ใช่หรือเปล่า
นี่จะไฟเข้า
เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะจริงๆตรงเข้ามา
นี่ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะควัน เนี่ยเหรอ
นั่งที่ค่อนข้าง
เป็นไงสวยไหม
สงบ
ถ่ายรูปขึ้นแน่นอนถ้าใครเข้ามาในวังก็คือเดินเข้ามาด้านใน
ร่มรื่นถูกไหมคะ เพราะว่าเป็นสถานที่เป็นพระราชฐานชั้นใน
สุดเลย เขาเรียกโซนอะไรนะข้างใน
ที่พระมหากษัตริย์ทรงประทับอยู่ใช่ค่ะ
พระเจดีย์ชั้นใน
พระราชฐานชั้นในเดินเข้ามาสุดเลยก็จะเจอมุมถ่ายรูปแบบนี้เดี๋ยวเขากำลังถ่ายรูปชุดไทยกันอยู่เพียบเลยสวยๆทั้งนั้น
ประทับอยู่พักผ่อน ในที่ส่วนพระองค์นั่นเองนะคะ ผู้ชายสมัยก่อนที่ได้ศึกษามาไหมคะ
นี่คืออีกจุดเป็นดอกไม้พาสเทลสีโทนม่วงเย็นๆใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปตรงนี้รับรองว่าได้รูปสวยๆแล้วก็ตากล้องแถวนี้เต็มมาก
สิ่งที่ท่านเห็น อยู่ตรงหน้าตอนนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็น
สำหรับตรงนี้เป็นจุดสักการะ ทางด้านหลังก็จะมีโคมให้ประดับแล้วก็ห้อยอธิษฐานใช่ไหมเขามีอะไรมากกว่านี้ไหมตรงนี้
ก็เป็นสักการะองค์ พ่อสมเด็จพระนารายณ์
อยู่ด้านในก็คือต้องขึ้นไปข้างในคนกำลังกราบไหว้
ใช่
กันอยู่ด้านในตรงเนี้ยคือที่ต้องมาให้ถึง นะเขากำลังถ่ายรูปอยู่สวยมากมาชุดไทยแล้วก็แขวนโคมกัน
นะครับ ก็ ไปเจอกันต่อครับพาพบกับนักร้องสาวเสียงดีครับ
ทำไมตาลต้องเป็นสีแดงไม่เคยเห็นแต่แบบว่าสีขาว
คุณกาญจนา
อันนั้นมันวุ้นหรือเปล่าเพราะไม่แน่ใจ มันออกสีชมพูชมพู
อันนั้นน้ำตาลล้วนอันนี้น้ำตาลแท้
อันนี้น้ำตาลแท้คือไอ้ที่กินมาขาวๆนั่นมันน้ำตาลล้วนใช่ไหม
เออ
เนี่ยตาลโตนดออกสีอมชมพูชมพู ในนี้คือตลาดซาโมนก็จะเป็นตลาดชุมชนเป็นอาหารที
ตอนนี้ก็จะมาเป็นหนึ่งนักร้องนะครับ เขาจะพานักร้องของฝีมือนะครับน้ำเย็น
่ พื้นบ้านมาขายอยู่ในนี้ ราคาย่อมเยา
ของ อย่าไปแอบนะครับไปงัดคอไม่ได้เลยครับ
ราคาประหยัดด้วย
งัดคองัดขา ที่เดินหน้าน้องๆผมหน่อยครับ
รสชาติเป็นไงครับ
น้องเฮ้ย ค่อยๆเดิน
ตาลแท้เพิ่งได้กินวันนี้เพราะว่าเจอแต่ขาวๆมาตลอดเนี่ยสีชมพูเห็นไหม
เออ
แล้วมันอร่อยมาก
ไอ้ที่เรากินอ่ะน้ำตาลล้วนแต่อันเนี้ยคือน้ำตาลสดของแท้แท้
ชื่นชอบนะครับผลงานเสียงของนักร้อง
มันจะออกสีแดง
อร่อยแบบจริงจังนะ
นะครับมา
อร่อยมาก
ไปเรื่องรางวัลน้ำใจให้กับนี้
ไม่เคยกินใช่กินไหมอะ
แจกเรียนนักดนตรีมาด้วยนักดน